อู่ช่างบอยกำลังเก็บร้านค่ะ ช่วงนี้ใครต้องการซ่อมรถเกี่ยวนะคะ ดูแลเช็คช่วงล่างนะคะ เช็คช่วงล่างนะคะ มาได้เลยค่ะ อู่ช่างบอย พร้อมเบอร์โทรศัพท์เนี่ยค่ะ มาได้เลยนะคะ สนใจติดต่อ โทรมาได้เลยค่ะ อู่ช่างบอย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะตอนนี้รถอยู่ที่อู่ทั้งหมดสี่คันนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสจะส่งจังหวัดสุรินทร์หนึ่งคันค่ะ อำเภอท่าตูม วันพฤหัสส่งหนึ่งคันนะคะ เรามีทีมงานที่ทำงานดีแล้วก็ทำงานขยันค่ะ อะไหล่ทุกตัวของแท้หมดนะคะ เราจะซื้ออะไหล่ของแท้ใส่ให้ลูกค้าค่ะ เอาความประทับใจของลูกค้าเป็นหลักค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ที่อู่ช่างบอย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ การทำงาน ทำงานสะอาด รับรองค่ะ เราจะซ่อมรถของลูกค้าให้เหมือนกับซ่อมรถของตัวเองค่ะ เราจะดูแลอย่างดี ถ้าซ่อมกับอู่ช่างบอยจะมีการบริการหลังการซ่อมนะคะ รถติดคอติดหรืออะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวช่วงกำลังทำงานอยู่นะคะ โทรหาช่างบอยได้เลย ช่างบอยพร้อมบริการค่ะ เช็คช่วงล่างลูกรันเลอร์อะไรทุกอย่างนะคะ ช่างบอยทำให้ทุกอย่างค่ะ พร้อมบริการหลังการซ่อมด้วยค่ะ แม่นสิห้างอยู่กลางทุ่งก็ช่าง ว่าแต่โทรหาช่างบอยเลาไปซ่อมให้เลยจ้า ว่าแต่โทรหาเลา เลาเฮ็ดเวียกอยู่เรือน เลาก็ไปสามารถไป service ให้ได้ สิอยู่กลางทุ่งกลางท่ากลางไฟก็ช่าง แท็กติดแท็กขาด เลาก็สามารถบริการให้ได้นะคะ โทรหาอู่ช่างบอยเลยค่ะ โทรหาช่างบอยได้เลยนะคะ นี่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ติดต่ออู่ช่างบอยเลยค่ะ ตอนนี้ปิดร้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ